กราบสวัสดีกัลยาณมิตรที่กำลังรับฟังทุกท่านครับขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่องชุติเดชโหราศาสตร์ในรายการพยากรณ์ดวงรายเดือนก่อนเข้าเนื้อหาอย่าลืมช่วยกดปุ่มติดตามกดไลค์และกดรูปกระดิ่งข้างล่างคลิปนี้ให้ด้วยนะครับเพื่อรับความเป็นสิริมงคลความร่ำรวยความโชคดีมีโชคลาภให้กับท่านและคนที่ท่านรักครับ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องชุติเดชโหราศาสตร์ในการทำคลิปพยากรณ์ดูดวงให้กับท่านผู้ฟังต่อไปครับเมื่อท่านพร้อมแล้วขอเชิญรับฟังเนื้อหาสาระดีๆในคลิปพร้อมกันได้เลยครับ การพยากรณ์ดวงรายเดือนประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของชาวลัคนาราศีกุม หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สิบสาม มีนาคมโดยประมาณครับ ชาวลัคนาราศีกุมคุณมีดาวพระราหูเป็นดาวจุรันตนุเป็นดาวประจำตัวและเป็นดาววาสนาของคนราศีกุมนะครับ ในเดือนเมษายนนี้ดาวพระราหูสถิตที่เรือนศาสตร์ชะตำแหน่งดวงเทวีโชคครับ ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีกุม ช่วงนี้คุณจะมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะครับเข้ากับคนได้ง่าย มีโอกาสได้เดินทางได้เข้าสังคมได้ติดต่อกับคนมากขึ้น อาจจะออกงานบ่อยขึ้นนะครับงานสังคมงานสมาคม รวมถึงเกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องเพื่อนพ้องมิตรสหายซึ่งเขาก็จะช่วยเหลือดูแลคุณเป็นพิเศษนะครับช่วงนี้ ซึ่งการสังคมของต่างๆของคุณเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นประโยชน์นะครับ ช่วยให้คุณสามารถเห็นโอกาสเห็นช่องทางในการทำมาหาเงินได้ทำธุรกิจ ได้นะครับ แต่ทั้งนี้ในวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด เมษายนดาวพระจันทร์เจ้าเรือนอริของคุณครับมาสถิตที่เรือนตัวคุณเองเจ้าเรือนตนุได้ตำแหน่งเป็นดวงพินทุบาท ส่งผลให้ในช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด นี้ ขอให้คุณระมัดระวังเรื่องของการติดต่อสื่อสารการพูดจาการสื่อสารกับคนรอบข้างนะครับโดยเฉพาะคนที่ทำงาน และที่สำคัญครับต้องระมัดระวังเรื่องของเอกสาร หนังสือสัญญาต่างๆเอกสารการค้ำประกันต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ ถ้าไม่แน่ใจอย่าเพิ่งเซ็นอย่าเพิ่งรับปากสัญญาใดๆนะครับมีเกณฑ์จะมีปัญหาภายหลังได้ ทุกครั้งต้องอ่านแล้วก็ดูให้ดีโดยเฉพาะเรื่องของอักษรแล้วก็ตัวเลขนะครับ ดวงการงาน ชาวลัคนาราศีกุมคุณมีดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ ที่แปลว่าอาชีพหน้าที่การงาน ในเดือนเมษายนดาวพระอังคารสถิตที่เรือนปุตตะ สัมพันธ์ตรีโกณถึงลัคนาครับ ส่งผลให้ตลอดเดือนเมษายนนี้จนถึงวันที่ เก้า พฤษภาคมของปีนี้ครับ การงานของชาวลัคนาราศีกุม ในห่วงนี้ครับคุณจะมีดวงการงานที่เข้มแข็งนะครับมีเรื่องของความคิด ริเริ่มความมีไฟครับมีกำลังกายกำลังใจอยากริเริ่มอยากลองทำสิ่งใหม่ๆนะครับงานเชิงรุก และคุณมีความคิดไอเดียในการทำผลงานแผนงานโครงการใหม่ๆแล้วเนี่ยแนะนำให้คุณลอง คิดอย่างเดียวไม่พอครับต้องลงไม้ลงมือทำด้วยนะครับ ทำธุรกิจเสริมก็ได้หาเงินเพิ่มก็ได้ เพิ่มช่องทางรายได้เสริมแล้วเนี่ยถ้าคุณลงมือทำเนี่ยมีโอกาสทำได้อย่างราบรื่นทำแล้วก็ง่ายมีโอกาสสำเร็จได้นะครับเพราะว่าดาวสนับสนุนคุณเป็นพิเศษครับ ซึ่งคุณสามารถทำงานร่วมกันกับผู้มีอายุน้อยกับคุณได้ด้วยนะครับ ทำงานกับคนอาวุโสน้อยหรือมีลูกน้อง บริวารเนี่ยสนับสนุนการงานคุณเป็นพิเศษนะครับ ถ้าเป็นการทำงานร่วมกัน ถ้าคุณเลือกได้นะครับ ก็เลือกกับคนที่อายุน้อยกว่านะครับ แล้วก็เพศตรงข้ามด้วยก็ได้ เขาจะสนับสนุนช่วยเหลือการงานของคุณให้ดีเป็นพิเศษนะครับ หรือถ้าเป็นการทำมาค้าขาย หรือเจรจาคู่ค้าคู่สัญญา ก็เลือกที่เป็นผู้อายุน้อยกว่าหรือเพศตรงข้ามจะสนับสนุนคุณดีเป็นพิเศษนะครับ และอีกข้อหมายนึงก็คือถ้าคุณช่วงนี้จะมีโชคดวงทางด้านการลงทุนนะครับ การบริหารจัดการความเสี่ยง ถ้าคุณเป็นนักเทรดเป็นนักลงทุนเนี่ยสามารถใช้ช่วงเวลานี้เป็นโอกาสที่ดีนะครับ มีโชคเรื่องของการลงทุน ผลตอบแทนที่คุ้มค่ารอคุณอยู่ครับ โดยในเดือนเมษายนช่วงที่หนึ่งถึงสิบแปด ดาวพระพฤหัสบดีครับ เจ้าเรือนลาภะลาภผลของคุณ มาสถิตที่เรือนกระดุมพระเรือนการเงินครับ ครองตำแหน่งเกษตราธิบดี ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีกุมช่วงนี้ คุณจะมีเงินมีรายได้เป็นลาภผล รอวิ่งเข้าหาตัวคุณเองครับ ใครประกอบสัมมาอาชีพนะครับ ทำการค้าการขายเนี่ย แนะนำให้ทุ่มเท ทำมาหาเงินเป็นพิเศษนะครับ มีโอกาสได้รับ ลาภผลนะครับ เป็นงานแล้วเปลี่ยนเป็นเงินให้กับคุณนะครับ โดยคุณจะมีเกณฑ์โชคดีมีลาภผลนะครับ เป็นเงินเป็นทรัพย์สินของมีค่าด้วย แล้วก็ลาภะยังหมายถึงเรื่องของโชคลาภที่เป็นลาภลอยนะครับ ลาภจากการเสี่ยงดวงด้วยเช่นกันนะครับ และอีกข้อหมายหนึ่งก็คือคุณ จะมีโอกาสได้รับ สินน้ำใจและเรื่องของลาภผลที่เป็นสินน้ำใจ ผู้อื่นมอบให้กับคุณนะครับ อาจเป็นเงินก็ได้เป็นผลประโยชน์อื่น นอกเหนือจากการทำงานปกติ เป็นทริป เป็นโบนัสคอมมิชชั่นก็ได้นะครับ บางคนก็ได้รับในรูปแบบของของรางวัล สินน้ำใจ แล้วก็เป็นของมีมูลค่าอื่นนะครับ จากผู้อื่นที่ชอบคุณแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ที่สนับสนุนคุณอยู่ด้วยครับ ส่วนผู้ที่เป็นเจ้าของกิจการบริษัท หรือว่าเปิดร้านค้าอยู่ ดวงโดยรวมเรื่องของการทำมาหาเงินช่วงนี้โดดเด่นเป็นพิเศษแน่นอนนะครับ มีโอกาสได้รับลาภผลเนี่ยเป็นการงานเป็นคำสั่งซื้อ เป็นการอุดหนุนจากลูกค้ารายใหญ่ ลูกค้าประจำแล้วทำเงินสร้างรายได้ให้กับคุณได้อย่างมากครับ โดยในช่วงเดือนเมษายนนี้หากชาวลัคนาราศีกุม ต้องการเสริมดวงทางด้านการงาน ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางอุ้มบาทครับ ทำบุญเป็นจำนวนเงินที่ลงท้าย สิบเจ็ด บาท เลขกำลังของดาวพระพุธครับ เมื่อทำบุญแล้ว ขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร โดยหันหน้าไปทางทิศใต้ครับ ดวงการเงิน ชาวลัคนาราศีกุม คุณมีดาวพระพฤหัสบดี เป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระ ที่แปลว่าการเงินรายได้ทรัพย์สิน ในเดือนเมษายนนี้ช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบแปด ดาวพระพฤหัสบดีสถิตที่เรือนการเงินนะครับ ตำแหน่งเกษตราธิบดี โดยช่วงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้วนะ แล้วก็จนถึงวันที่ สิบแปด มิถุนายนของปีนี้ครับ ดาวพฤหัสบดีจะโคจรเร็ว ภาษาโหราเรียกว่าเสิร์ชคือการที่โคจรเร็วเป็นพิเศษนะครับ ก็ส่งผลเรื่องของดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณนะครับ เป็นพิเศษด้วยนะ จะโดดเด่นเรื่องของ ดวงชะตาด้านการเงินเป็นพิเศษนะครับ ส่งเสริมให้ คุณมีความเข้มแข็ง ทำกิจงานการใดก็แล้วแต่ มีโอกาสที่จะสำเร็จได้ไม่ยากครับ มีโชคดวงทางด้านการเงินรอคุณอยู่ รวมถึงการมีโชคลาภลาภผล เป็นเงินรอวิ่งเข้าหาตัวคุณอยู่ด้วยนะครับ คุณจะสามารถสร้างหลักฐานฐานะ มีหลักทรัพย์ มีอสังหาริมทรัพย์ได้เลยนะครับ ชาวลัคนาราศีกุมหากมุ่งมั่นตั้งใจทำอะไรแล้วนะครับ ขอให้สู้เต็มที่นะครับ จะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ค้าขายดีมีกำไรครับ คุณสามารถทำได้ดี ทำได้อย่างราบรื่น และสำเร็จได้โดยเร็วครับ สภาพคล่อง สถานะทางการเงินคุณจะดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ ขอให้คุณมุ่งมั่นตั้งใจทำเถอะครับ ต่อมาวันที่ สิบเก้า เมษายน เวลา สามทุ่มยี่สิบนาที ดาวพระพฤหัสบดีเจ้าเรือนการเงินของคุณจะย้ายราศีมาสถิตที่เรือนสาชะ เรือนแห่งการสังคมและการสื่อสารครับ ตำแหน่งเข้มแข็งเป็นราชาโชค โชคความสำเร็จ แล้วก็เป็นตำแหน่งพิเศษนะครับ ที่เรียกว่าอุดมเกณฑ์ เฉพาะชาวลัคนาราศีกุมนะครับ ต้องบอกว่าดาว การเงินคุณเข้มแข็งและให้คุณเป็นอย่างมากครับ คุณจะเป็นหนึ่งดวงที่โดดเด่นที่สุดทางด้านการเงินนะครับใน สิบสอง ราศี การเงินคุณจะดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งเงินก็มาจากการทำงานจากการลงมือทำของคุณด้วยนะครับ มีคนพร้อมช่วยเหลือคุณด้วยนะครับ ทางทางด้านการเงิน คุณจะมีโอกาสได้มีรายได้เสริมนะครับ เห็นโอกาสช่องทาง งานใหม่ กิจการใหม่รายได้เสริมนะครับ เพิ่มเติมจากงานประจำ งานที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสารครับ งานเกี่ยวกับคนหมู่มาก การค้าการขายก็เช่นกันนะครับ หรือการประสานงาน การเป็นนายหน้า เป็นพ่อค้าคนกลางช่วงนี้ สามารถทำได้ดีเลยนะครับ ซึ่งในช่วงเวลานี้ถ้าคุณมีการเดินทางนะครับ หรือการติดต่อทางไกลเนี่ย เป็นโดยอาชีพ โดยหน้าที่การงานของคุณเนี่ย การติดต่อประสานงาน การทำการค้าการขาย การเจรจา ซื้อขาย การเป็นนายหน้า การเป็นพ่อค้านะครับ งานจะราบรื่นนะครับ มีผลตอบแทนที่คุ้มค่าเช่นกันนะครับ หรือถ้าคุณเนี่ยมีงานหรือทำธุรกิจเกี่ยวกับการเดินทาง รับส่งสินค้า โลจิสติก หรือกลุ่ม Delivery ต่างๆเนี่ย รวมถึงงานประชาสัมพันธ์ การเป็นตัวแทนจำหน่าย พ่อค้าคนกลางเช่นกันนะครับ ช่วงนี้ น้ำขึ้นให้รีบตักครับ เป็นช่วงเวลาของการมุ่งมั่นทุ่มเท รับงานทำแล้วเนี่ย สร้างเม็ดเงินให้กับคุณได้อย่างมากนะครับ มีโอกาสได้รับงานพิเศษ งานเหมา คำสั่งซื้อพิเศษ แล้วก็ได้รับเงินค่าตอบแทนที่มากเป็นพิเศษนะครับ ต่อมาเรามาดูเรื่องของส่วนของเงินสดนะครับ การจับจ่ายใช้สอย การรักษาทรัพย์ของคุณนะครับ สภาพคล่องด้วย ดูที่ดาวพระศุกร์ครับ ช่วงวันที่ หนึ่งถึงแปด เมษายน ดาวพระศุกร์สถิตที่เรือนสาชะเรือนการสังคมของคุณนะครับ ตำแหน่งเข้มแข็งเป็นอุดมเกณฑ์ และเป็นปฐมเกณฑ์ด้วยนะครับ ช่วงนี้ คุณจะโดดเด่นนะสามารถบริหารจัดการการเงินส่วนบุคคลหรือธุรกิจของคุณได้ดีนะครับ ควบคุมค่าใช้จ่ายได้ มีเงินเหลือเก็บเหลือออมแน่นอนนะครับ ลองเก็บออมอย่างเดียวไม่พอครับ ต้องเอาไปลงทุนหรือเพิ่มมูลค่าได้ต่อนะครับ ช่วงที่ เก้า เมษายนจนถึงสิ้นเดือนครับ ดาวพระศุกร์ย้ายมาสถิตที่เรือนพันธุของคุณ ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ช่วงนี้ยาวๆเลยนะครับ เรื่องของการเงินการจับจ่ายใช้สอย การดูแล รักษาทรัพย์ดูแลสภาพคล่องของคุณเนี่ยจะดีมากขึ้นด้วยนะครับ สามารถจัดการได้รวมถึงเห็นโอกาสช่องทาง งานใหม่ธุรกิจใหม่ ลงทุนในหลักทรัพย์ หรือเพิ่มมูลค่าทรัพย์สินของคุณได้นะครับ บางคนก็วางแผนนะครับ เปลี่ยนเงินนะเปลี่ยนทรัพย์สินเป็นอสังหาริมทรัพย์ได้ด้วยนะครับ แต่ทั้งนี้ในช่วงวันที่ สิบแปด สิบเก้า เมษายน ดาวพระจันทร์เจ้าเรือนอริของคุณมาสถิตที่เรือนการเงินนะครับ ช่วงนี้ก็ สอง วันนี้ คุณต้องระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายอาจจะนอกแผนนะครับ ค่าค่าใช้จ่ายฉุกเฉินนะครับ ระมัดระวังเรื่องของ การพูดจาเจรจาสื่อสารกับคนรอบข้างโดยเฉพาะคนที่ทำงานนะครับ ที่สำคัญ ต้อง รักตัวเองนะครับ ไม่ใจอ่อน ให้ใครมาหยิบยืมเงินนะครับ เพราะมีเกณฑ์เสี่ยงสูงที่จะเป็นหนี้สูญ เสียทั้งเงิน เสียทั้งมิตรภาพครับ ในเดือนเมษายนนี้หากชาวลัคนาราศีกุมต้องการเสริมดวงทางด้านการเงิน ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางสมาธิครับ ทำบุญเป็นจำนวนเงินที่ลงท้าย สิบเก้า บาท เลขกำลังของดาวพระพฤหัสบดีครับ เมื่อทำบุญแล้ว ขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร โดยหันหน้าไปทางทิศตะวันตกครับ ดวงความรัก ชาวลัคนาราศีกุม คุณมีดาวพระอาทิตย์ เป็นดาวเจริญปัตตนิ ที่แปลว่าคู่ครองคนรักครับ ในเดือนเมษายน ช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบสาม ดาวพระอาทิตย์สถิตที่เรือนกระดุมพระเรือนการเงินรายได้นะครับ ตำแหน่งเข้มแข็งเป็นดวงอุจจาวิราช ส่งผลให้ในวันที่ หนึ่งถึงสิบสาม นี้ ความรักของชาวลัคนาราศีกุมครับ ความรักความสัมพันธ์โดยรวมก็ยังดีนะครับ โดยที่ดวงชะตาของคู่ครองคนรักของคุณ ส่งเสริมดวงชะตาคุณนะครับ เรื่องของความมีโชค ความสำเร็จทางด้านการเงินนะครับ คู่ครองคนรักของคุณส่งเสริมในการทำงาน การประกอบอาชีพ การทำมาหาเงินให้กับคุณด้วยนะครับ หากคุณทำงานอาชีพร่วมกันนะครับ กับแฟนกับคนรักเนี่ย จะถูกโฉลกกับดวงชะตานะครับ ส่งเสริมให้ธุรกิจการค้าการขายเนี่ยราบรื่นและมีโอกาสได้รับ ผลตอบแทนรายได้ที่เพิ่มขึ้นนะครับ ก็ย่อมทำให้ชีวิตเนี่ยอยู่เย็นเป็นสุขครับ ส่วนผู้ที่ยังโสดนะครับ ชาวลัคนาราศีกุมผู้ที่ยังโสด ช่วงเวลานี้คุณจะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามเป็นพิเศษนะครับ มีโอกาส ได้พบปะพูดคุยได้เจอคนที่ใช่ ซึ่งก็เป็นคนที่อาจเคยศึกษาเล่าเรียนด้วยกันมาก่อนนะครับ หรือเป็นผู้ที่มีผู้หลักผู้ใหญ่ญาติฝ่ายคุณแนะนำให้รู้จักกันนะครับ และเขาก็ยังมีเกณฑ์ที่จะเป็นคน ขยันทำมาหาเงินนะครับ สร้างเนื้อสร้างตัวได้ด้วยนะครับ ต่อมาวันที่ สิบสี่ เมษายนเวลา สี่โมงเย็น ยี่สิบสาม นาที ดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนคู่ครองคนรักของคุณย้ายราศีมาสถิตที่เรือนศาสตร์ชะเรือนแห่งการสังคมนะครับ ตำแหน่งเข้มแข็งเป็นที่สุดนะครับ เรียกว่าเป็นอุด เตรียมขึ้นสู่ความเป็นมหาอุดนะครับ ส่งผลให้นับตั้งแต่วันที่ สิบสี่ เมษายน จนถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ความรักของชาวลัคนาราศีกุมครับ ความรักจะดีมากครับ เป็นความรักแบบอุปถัมภ์ช่วยเหลือกัน โดยที่คู่ครองคนรักของคุณจะสนับสนุนเรื่องของ งานสังคมนะครับ งานสมาคมให้กับคุณด้วยนะครับ ทำให้มีโอกาสได้พบปะพูดคุยกับคนมากขึ้น และอีกความหมายหนึ่งก็คือคุณก็จะมีโชคลาภ ลาภผลจากการเดินทางร่วมกันกับแฟนกับคนรักของคุณด้วยนะครับ ชาวลัคนาราศีกุมผู้ที่ยังโสด ช่วงเวลานี้จะมีเสน่ห์เป็นพิเศษเช่นกันนะครับ มีโอกาสได้พบปะพูดคุยกับคนมากยิ่งขึ้น ได้เจอ คนรักหรือว่าแฟนจากงานอาชีพที่ทำอยู่หรือมีการเจรจาติดต่อ ประสานพัฒนาความสัมพันธ์ได้นะครับ หรือว่าอาจมีเพื่อนของคุณเนี่ยแนะนำให้รู้จักกันครับ และเรามาดูที่ดาวพระศุกร์นะครับ ดาวแห่งความรักและเสน่หาโดยธรรมชาติ ช่วงที่ หนึ่งถึงแปด เมษายน ดาวพระศุกร์สถิตที่เรือนสาชาของคุณ ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ แล้วก็พิเศษนะครับ เป็นปฐมเกณฑ์ เฉพาะชาวลัคนาราศีกุมนะครับ จะมีเสน่ห์แบบณเมตตามหานิยมเป็นพิเศษแน่นอนครับ ผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วเนี่ย ความรักโดยรวมก็จะดียิ่งขึ้นนะครับ เป็นความรักแบบ ช่วยเหลือกันเป็นพิเศษ แล้วก็เอาใจดูแลใจกันเป็นพิเศษนะครับ ส่วนผู้ที่ยังโสดจะมีเสน่ห์มากมากเป็นพิเศษแน่นอนนะครับ เพราะดาวเข้มแข็งเป็น สามชั้นเลยนะครับ ช่วงนี้เสน่ห์ด้านการเจรจา ด้านการ พูดคุย การติดต่อประสานงาน ได้รับความช่วยเหลือจากเพศตรงข้ามเป็นอย่างดีเช่นกันครับ และในช่วงวันที่ เก้า เมษายนจนถึงสิ้นเดือน ดาวพระศุกร์ย้ายมาสถิตที่เรือนพันธุของคุณ ตำแหน่งเข้มแข็งเป็นเกษตราธิบดี และเป็นอุดมเกณฑ์ด้วยนะครับ ส่งผลให้ความรักเรื่องของเสน่ห์นะ เรื่องของ ความรักแบบพิเศษเนี่ย สำหรับผู้ที่มีแฟนคนรักอยู่แล้ว ความรักจะยิ่งดียิ่งขึ้นนะครับ เพราะดาวเข้มแข็งยิ่งกว่าเดิมอีก คนรักของคุณจะส่งเสริมให้คุณเนี่ยมีโชคและความสำเร็จทางด้านหลักทรัพย์นะครับ มีโอกาสที่จะเก็บหอมรอมริบ สนับสนุนในการก่อร่างสร้างตัวนะครับ มีโอกาสได้เปลี่ยนนะครับจากทรัพย์สินเนี่ยเป็นหลักทรัพย์ได้นะครับ รวมถึงการประกอบอาชีพร่วมกันกับแฟนคนรักของคุณจะถูกโฉลกกับดวงนะครับ ส่วนผู้ที่ยังโสดช่วงนี้จะมีเสน่ห์มากเป็นพิเศษนะครับ รวมถึงได้รับความช่วยเหลือจากเพศตรงข้ามอย่างดี มีโอกาสนะครับ ใช้ในการทำงาน การทำธุรกิจ หรือการทำการค้าขายก็จะได้ดีเช่นกันนะครับ ทั้งนี้ในเดือนเมษายนหากชาวลัคนาราศีกุมต้องการเสริมดวงทางด้านความรัก ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางสมาธิครับทำบุญเป็นจำนวนเงินที่ลงท้าย สิบเก้า บาท เลขกำลังของดาวพระพฤหัสบดีครับ เมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร โดยหันหน้าไปทางทิศตะวันตกครับ ดวงโชคลาภ ชาวลัคนาราศีกุม คุณมีดาวพระพุธเป็นดาวเจริญปุตตะ ที่แปลว่าโชคลาภที่ได้จากตนเอง การเสี่ยงโชค การเสี่ยงดวงครับ ในเดือนเมษายน ดาวพระพุธเข้าสถิตที่เรือนสหัชชะของคุณครับ ฉะนั้นช่วงนี้เลขนำโชคของคุณก็คือ เลขเกี่ยวกับพี่น้อง เลขเกี่ยวกับการติดต่อการเจรจา เลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ของคุณ หรือเลขสามครับ และพิจารณาที่ดาวพระพฤหัสบดีเจ้าเรือนลาภะที่แปลว่าลาภผลที่ได้รับจากผู้อื่นมาร่วมด้วยนะครับ ในเดือนนี้ก็คือช่วงที่หนึ่งถึงสิบเก้า เมษายน ดาวพระพฤหัสบดีสถิตที่เรือนกดุมภะของคุณครับ ฉะนั้นช่วงนี้เลขนำโชคของคุณก็คือ เลขเกี่ยวกับจำนวนเงินเลขธนบัตร เลขบัญชีเงินฝากของคุณ หรือเลขห้าครับ โดยในเดือนเมษายนหากชาวลัคนาราศีกุมต้องการเสริมดวงทางด้านโชคลาภควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางสายญาติครับ ทำบุญเป็นจำนวนเงินที่ลงท้ายแปดบาท เลขกำลังของดาวพระอังคารครับ เมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร โดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ครับ ท้ายนี้กระผมขอกราบขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ร่วมรับฟังครับ ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีชัย ถึงพร้อมด้วยอายุวรรณะสุขะพละด้วยเทอญ ขอบพระคุณครับ